ของรางวัลเลยค่ะเชิญเลยนุนิวเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะรางวัลนี้มาจากสามส่วนของคะแนนเช่นกันนะคะต้องบอกว่านี่คือขวัญใจมหาชนอย่างแท้จริงนุนิวค่ะ
ขอบคุณครับ ตกใจมาก แล้วก็อึ้งมากด้วย เพราะว่าไม่ได้คาดหวังแล้วก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับ <laughs> แต่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชน เรียกได้ว่าอีกครั้งหนึ่งละกันครับ <laughs> ก็รู้สึก ตื่นเต้นสุดๆเลยนะครับ จริงๆแล้วรางวัลคำว่าขวัญใจมหาชน เป็นคำที่ผมศรัทธาแล้วก็รู้สึกว่ามีค่ากับผมมากๆ ซึ่งปีที่แล้วที่ได้รับรางวัลนี้มาเนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้ยการเป็นขวัญใจมหาชนนี่มันทำให้เราแอบกดดันเหมือนกันนะในการทำงานในการวางตัวหรือใดๆก็ตาม แต่ก็นั่นแหละครับ นี่เป็นรางวัลที่ทรงเกียรติสุดๆเลยที่ไม่คิดว่าในปีนี้จะได้รับ ก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้ผมเลยนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมจะปฏิบัติตัวต่อไป ก็จะมีการพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นเพื่อเป็นความสุขให้กับทุกๆคน และจะเรียกว่า นำชื่อเสียงที่ได้รับจากความรักของทุกคนกำลังใจของทุกคนมาตอบแทนสังคมให้มากที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะสามารถทำได้เลยครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆที่ทุกๆฝ่ายทุกๆคน ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณครอบครัวเพิ่มพิริยะวงศ์ขอบคุณดูมันดิ ขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่สนับสนุนผมมาตั้งแต่ก้าวแรกของผมที่เพิ่งก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงนะครับ รู้สึกว่า <laughs> อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อย ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าตื่นเต้นจริงๆ ยังไงก็เอาเป็นว่าดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลนี้ครับ และอย่างน้อยขออนุญาตฝากซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยจริงๆครับ เพราะว่าเป็นผลงานอีกหนึ่งชิ้นที่รู้สึกว่าได้โชว์ฝีมือและศักยภาพของคนไทย จริงๆ คิดว่าใครที่ได้รับชมจะต้องอึ้งกับ production และอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆ แน่นอน รวมถึงเพลงด้วย ซึ่งอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ดูจริง ๆ ครับ อันนี้ไม่ได้มาโปรโมทนะครับ แค่อยากจะแนะนำว่าอยากจะมาบอกทุกคนว่าฝีมือของคนไทยไม่แพ้ต่างชาติใดในโลกเลยครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
ยินดีด้วยนะคะ ขวัญใจมหาชนน้องนุนิวชวลินค่ะ
และเราจะติดตามผลงานของน้องต่อไปนะคะ ตอนนี้ขอเชิญนางสาวจิราพรสิทธิไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีค่ะ
กวาดไปสองรางวัลเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องนุนิวในค่ำคืนนี้ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ได้มีโอกาสร่วมงานจะรู้ว่าน้องน่ารักมาก
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ
มากความสามารถจริงๆนะคะ พวกเราจะติดตามผลงานของน้องต่อไปนะคะ แล้วก็ของทุกๆท่านนะคะที่ได้เข้าชิงด้วยนะคะเสนอชื่อ
ใช่แล้วค่ะ
เก่งๆกันทั้งนั้นเลยอยากบอกเลยนะคะ ว่าทั้งคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ตอนนี้นะคะ มารวมกันในวันนี้นี่ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะคะ มากความสามารถกันทุกๆท่านเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกท่านในวันนี้ ส่งเสียงให้กับคนที่คุณรักดังๆได้เลยค่ะ และปรบมือให้กับทุกศิลปินที่วันนี้เราได้มาอยู่รวมกันถือเป็นเรื่องน่ายินดีกับการที่ไม่ว่าใครจะได้รางวัลก็ตาม ขอให้ทุกคนได้ตั้งใจทำงาน แล้วก็สร้างผลงานที่มีคุณภาพให้ประชาชนได้หลงรักกันต่อไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นอันครบถ้วนแล้ว
ค่ะ
นะคะสำหรับ สิบห้ารางวัล Nine Entertain Awards สองพันยี่สิบห้า นะคะ โอกาสนี้นะคะขอเชิญศิลปินดาราทุกท่านนะคะ ที่ได้รับรางวัลถ่ายภาพ